นายสุเทพ เทือกสุบรรณแกนนำคนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ที่วันนี้ได้มีการเปลี่ยนสถานะของตัวเองมาเป็นแกนนำของผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลพร้อมกับมีการประกาศตัวว่าจะเป็นผู้ปฏิรูปประเทศไทยนะครับเราจะย้อนกลับไปดูผลงานตลอดชีวิตการเป็นนักการเมือง สามสิบห้า ปีของคุณสุเทพในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์จากรายงานนี้ครับ
นายสุเทพ เทือกสุบรรณแกนนำผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลตามประวัติจบปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นรุ่นพี่ร่วมคณะของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและจบปริญญาโทรัฐศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาก่อนกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันด้วยอายุเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น ย้อนดูผลงานตลอดชีวิตนักการเมือง สามสิบห้า ปีในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์นายสุเทพผู้ที่ประกาศตัวบนเวทีว่าตลอดชีวิตไม่เคยทุจริตกลับพบว่ามีหลายคดีสำคัญมีชื่อของนายสุเทพเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ผมเป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิต เป็นผู้แทนราษฎรตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ปี วันนี้จะ หกสิบห้า ปีอยู่แล้ว ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมมีหัวใจให้ประชาชนเสมอ ตลอดชีวิตการเมืองของผม ได้ทำเรื่องที่ถูกใจประชาชนบ้าง ขัดใจประชาชนบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่กับผมไม่เคยทำคือทุจริตคอร์รัปชันโกงประเทศชาติโกงประชาชน
สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ผลงานชิ้นโบดำขณะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำกับดูแลนโยบายได้ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินในจังหวัดภูเก็ตให้กับบรรดาเศรษฐีที่ไม่มีคุณสมบัติตามกฎหมายกว่า สิบ รายหนึ่งในนั้นคือนายทศพรเทพบุตรสามีของนางอัญชลีวานิชเทพบุตรเลขานุการส่วนตัวของนายสุเทพได้รับเอกสารสิทธิ์ที่ดินผืนงามกว่า เก้าสิบแปด ไร่ เรื่องนี้ถูกเปิดโปงโดยสสกลุ่ม สิบหก สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ขณะนั้นนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจจนนายสุเทพต้องลาออกและพรรคพลังธรรมขอถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทำให้นายชวนหลีกภัยต้องประกาศยุบสภาก่อนลงมติไม่ไว้วางใจเพียงหนึ่งชั่วโมง ต่อมาเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลฎีกามีคำตัดสินให้นายทศพรคืนที่ดิน สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ระบุชัดคุณสมบัติไม่ใช่เกษตรกร โครงการก่อสร้างสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง มูลค่าเกือบ หกพัน ล้านบาท อีกหนึ่งความอัปยศจากนโยบายไทยเข้มแข็ง ถูกอนุมัติขณะที่นายสุเทพนั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้สัญญาว่าจ้างหมดอายุไปแล้ว แต่โรงพักยังได้แค่เสาและ หนึ่งร้อยสิบหก สถานียังไม่มีการก่อสร้าง แต่มีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วกว่า สองพัน ล้านบาท ซึ่งผลสอบของ ดี เอส ไอ ระบุ โครงการนี้มีเงินทอนให้กับผู้เกี่ยวข้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พาดพิงถึงชื่อของนายสุเทพอีกครั้ง จนกลายเป็นศึกฟ้องร้องระหว่างนายสุเทพกับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
ผมไม่สนใจ นี่มันด่าผมทุกวัน หาว่าผมโกงเรื่องสปกหาว่าผมโกงเรื่องโรงพัก ผมไม่ไปยุ่งกับมันสปกผมก็ไม่มีที่สักฝ่ามือเดียวที่เป็นสปก รู้แล้ว แต่ว่าวันไหนใครอยากรู้มากกว่านี้ก็พร้อมจะแฉให้ฟัง ไอ้เรื่องโรงพักมันสร้างไม่เสร็จ มันไม่ใช่เรื่องผม
เวลาไล่เลี่ยกันเกิดภาวะน้ำมันปาล์มขาดแคลนอย่างหนัก ทั้งที่เอกชนและวงการผู้ผลิตส่งสัญญาณถึงรัฐบาล ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ก็ยังปล่อยให้สต็อกน้ำมันปาล์มลดลงจนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าบริหารผิดพลาดหรือจงใจล่าช้า เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มพ่อค้าคนกลาง ตั้งแต่โรงสกัดถึงโรงกลั่น แล้วปั่นราคาขาย เพราะรัฐบาลเลือกปรับเพิ่มราคาควบคุมน้ำมันขวด หนึ่ง ลิตร ทันที เก้า บาท ทำให้ราคาขายจาก สามสิบแปด บาท พุ่งขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ด บาท การคาดเดาพุ่งเป้าไปที่นายสุเทพอีกครั้ง เพราะเป็นทั้งนักการเมืองภาคใต้ และยังเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติ ทั้งที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนั้นยังเปิดแผลที่ดินเขาแพง บนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีชื่อของนายแทนเทือกสุบรรณ บุตรชายของนายสุเทพเป็นผู้ถือครอง มีหลักฐานชี้ให้เห็นว่าการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินจำนวน หกสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบเจ็ด ตารางวา ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีการออกโฉนดเกินกว่าใบแจ้งครอบครองที่มีเพียง สิบห้า ไร่ และที่ดินบนยอดเขามีความชันเกิน สามสิบห้า องศา ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด อยู่ในพื้นที่ป่าดิบชื้น กระทั่ง ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนายแทนเทือกสุบรรณ ในคดีบุกรุกตามความผิดพระราชบัญญัติป่าไม้ ตามที่ ดี เอส ไอ เสนอ และกรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิการถือครอง อีกเหตุการณ์ที่คนไทยไม่ควรลืม คือคำสั่งสลายการชุมนุมเสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้าสิบเก้า ราย บาดเจ็บกว่า สองพัน คน นายสุเทพตกเป็นผู้ต้องหาโดยตรง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีคนตายอะครับ ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง เป็นผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือที่เรียกว่าสอช แล้วด้วยความเป็นจริงครับพี่น้องครับ ผมนั่งเป็นประธานในที่ประชุมสอช ทุกครั้ง คนเดียว นายอภิสิทธิ์ไม่ได้ไปนั่งเป็นประธานเลย คำสั่งทุกคำสั่ง ที่เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย จะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย รักษากฎหมายบ้านเมืองนั้น ผมเป็นคนสั่งคนเดียว ลงชื่อเป็นลายลักษณ์อักษรทุกฉบับ
และวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ อัยการจะนำตัวส่งฟ้องต่อศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันก่อหรือใช้ผู้อื่นฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นี่จึงเป็นคำถามว่าคือเดิมพันที่ทำให้นายสุเทพต้องเทหมดหน้าตักเพื่อสู้ศึกครั้งนี้